สวัสดีพี่น้องสบายดีพี่น้องทุกุคนวันนี้บอกรุ้งเอาของมาต้อนน้องทรายพี่น้องมาแต่เิ่นอ้อนพี่น้องก็เลยแหวะซื้อของมาฝากเป็นมังมโมงมังไหมอะลรพี่น้องควากินเรื่องอื่นหลายบ่ได้พี่น้องยังคิเป็นขลุ่มกอดใจแล้วก็เอาของฝากของน้องนัดพี่น้องาให้มีขนมป่าแล้วก็มีข้าวเคี้ยบกุ้งบุหรี่หับโกบบุลจักสือพี่น้องข่าวไปไหนเลยพี่น้องได้ยินแต่เสียง นี่แม่กำลังปอกหมะแอปเปิ้ลให้น้องชายกินอยู่พี่น้องปอกให้ลูกเพิ่นกินแม่สวัสดีพี่น้องปอกมะแอปเปิ้ลให้ลูกกินแอปเปิ้ลผูกบุกออกมาอ้นขนมปานนะของเอ้ยอ้นนะอ้นซื้อมาผากน้องนัดแล้วก็น้องนัดแบ่งให้และะ้วก,ก,ก็มีอียาแจ็คเกอเอิร์นนะแม่น่าใช่ไหมเขาวเกลียบข้าวโก้ไปแล้ว ก็แจ็กสือไปเนาะปิ้งก็ได้ถอยก็ได้แซมกั้งเดี๋ยวได้ใครแน่แล้วบ่ครับยี่พ่อเรามั่นไม่ใส่เลยมั่นไม่ให้เป็นนาฬิกาบ่ให้มันเคลื่อนแหงเวลาเพิ่นลุกไปเข้าห้องน้ำพี่น้อนยังมันเคลื่อนแล้วก็เลยมัดใช่ยังปวดอยู่ ใครเน่ยียีใครขึ้นกว่าเก่าที่พรบอกนอกให้คุบอกให้พ่อกันมาาต่เบิงควยพ่อกันกินข้าวแรงหรือเปล่ายังไม่นานยังไม่ได้ยังหนึ่งเข่าอยู่เดี๋ยวนี้อนึกน้ำพึ้เธอเด้ ออเอานะ้วมันงามาทา,าย้อ้ไรเนาะเจ็บ,จบ,จบแล้วมือมือนี่ยมเจ็บแล้วใครย่มันหอนครมันหนาวแห้เจ็บกเนี่ยมันงา,าอ,นอ,นอันนี้คือ,อคปัวมอล่าวน้ำแล้วกัปัวองมอน้ำให้น,นอะ ตามความเสือ่อโบราณใช่ไหมเนองกระดีได้เนาะโบได้นั่นแล้วขนมปานประเสริขันหาแบบนี่้ออลองทาดูบ่อีพอเป็นฮีดเซนฮีดเอ็นให้พี่น้อง ให้กระดูกมันจอดกันไว้ชื้อมาแบ่งกับอนนนขนมป้านไอ้อน้นใช่กับน้องนั้นกูเยอะยังไม่ได้กินผู้ดีกินก่อน <c oughs> นี่คือวิธีทา้ำมันงาตัวมันหลุดเนจั้าบนนอกซื้อใบเดือบันบแก่บรอบดิแก้ทาป่บริแก้ก็เลยปีนาเมือนงเบืองกระดุกมันหลุดเมือนไหนอ่ากระเบงกระเบจัลูกจับเอานะเออมอมนับบน่ะบบอบบ่า อยู่แคมทางเด้กพี่น้องเสียงรถดังกับขอสทษขอภัยเด้กพี่น้องค่อยๆสูยสุดเทน้าไอ้เราอีพอมือเบาอีพอ วิธีทาน้ำมันงาจ่ถูกต้องี่น้ังอีพอเป็นอาจารย์แล้วได้พอ,อเป็นหมอแล้ว <c oughs> อีพอมืออีพอมือเบาอีพอมือเบา มันเสียนะนบนนรุดได้แก่มันได้แม่มันได้แวแก่ตัวนี้ฮันน่วเพิ่นก็ลัอยู่กันไหนอนเตียงอะไรยู่ลงนอนลุกอาลายเคลื่อนไหวแล้ว่จะเคลื่อนวหลายนะอย่ามันรุดได้มันรุดมาได้พาตัดใหม่ได้หลุดมาเน เพิ่นทานน้ำมันงาทานน้ำมันงาทีหมอเล่าพี่น้องเพิ่นเป่าเป่ามลเปล่าคาถาใส่ไหนพี่น้องให้มันดีไว้พี่น้องให้มันจอดไว้บรรยากาศยามแรงเฮือนแคมทางพี่น้องก็เลยมีเสียงรถดังเลยพี่น้องเด้อเอาแบบผมจะเรียกมาเลย <laughs> เห็น<ถ>ตะวัดเห็นน้องเลยว่าชิเมยังน้อยๆไม่หาผู้สาไม่หาผู้สาวเลย <c oughs> อยู่ล้งบ้านเพื่อน้องอีพอเพื่อนผูกควายไว้เพื่อน้องกาหลังบ้านยังหกอยู่เพื่อน้องหากะยายมาอยู่ว่าท่านได้อนามไมค์จะไปน้องน้องทรายกะเกิดอุบัติเหตุก่อนเพื่อน้องก่อนยังมีเวลาได้เก็บได้เมียนได้เพื่อน้อง พคนละน้องไส้เศร้าเจ็บคนละไข่ไข่เหน่พอนางสองสามเดือนข้างหน้าพคนละจังสีได้ทางปัดกวาดแถวนี้พี่น้องให้มันสะอาดกว่านี้เด็กยังได้สองไม่ลูกเลยเฮ้แต่ช่างพากันกิ่นยังไงแซ่บบ่แม่ขนมปังบางเลย อันนี้เราลงังจะไปปิ้งตุนางนี่แหละ<อ>จะลองเอาไปปิ้งอย่นี้เสร็จปิ้งเสร็จตะนังเล็กนึงแกะมาเบิงด้วยแกะมาเบิงด้วยขาไดไหมเป็นแผ่นว่างไงปิ้งกบก็จะามากินแซ่บโอ้โหผึ้งอะเศรานี่น้องนัทเพิ่อปิ้งให้กินแซ่บจังไหมฮะบุ๊คแจ๊กสื่อ,อยังข่าโขบเนาะมึงจะมาไปเลย มคนเจ็บได้กินแล้วบ่ฮะกินแล้วกิแล้วบอกให้อ้ายน้ำละบอกเปิดเขายากเลยนี่จะมินล่างเลยเออล่างเลยครับพอมันกระมึ่ความแซ่บแล้วปอกเปิดออกอม่กล้ากินอะไรกินข้าวเพื่อเธอโอ้ยกินได้เมื่อยได้ ยันไปถ่ายยายันไปเหยียบเ็นเขาห้องน้ำยากยากเหรอแล้วจะกินหรือเป็นบุกินเมื่อยได้มือหนึ่งคนึงกินเข่าเจ้าขนมปั่นแไอ้เบิ้งกินเบิขนมปันกิโนก็ตกโกกท้องิโนก็ตกก้าเป็นไงคุณนามาโอ้งหูเกยโต๊ะในไซมแม่เนี่นส่แม่นุ่้งสี่อ้บุหเลยมาขัดเป็นแเมื่อจะเรียนมา ตกลงเขาพลาดวันนี้เป็นแแฮงกว่าเดิมจีย่าแล้วมาแล้วโอ้แค่นี้สิเพราไดันนี้ห้างกว่าเดิมโอ้ใครอยู่งสักกี่คนระวังได้ช่วงนี้นะช่วงนี้คอบครัวเขาดวงบม่ค่อยดีไหมเนาะเห็ดเนี่ยก็แต่หน้าเจ็บแน,นวปวดนะระวังเสียข้อแลยชิมจ้าอยู่พี่ คือบรเชียเข,ยขา,าะ,ะเชียเขาะมนหันเอเอาเห็ดแล้วคอกรเจ็บตาี่พ่อกรเจ็บตาแน่บเ็หุ่งปพี่น้องเชียเขาะรอล,ลยให้เพื่นม,มาเห็ดอื่นอื่ก็ได้สิเนเนี่ยเหาเห็ดแล้วเหาเห็ดมไนจจาเห็ดโลดจจ่าหายานเลยหาานิลันกับเพือ่อว่า,วาพิษตางนานพอนร

สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดติดตามกดซันกระดิให้ช่องปลุ่มบราณเด้อพี่น้องเพื่อให้ครอบครัวบอลลาร์ดม,มีกำลังใจในคลิปต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้วยไปน้องสวัสดีส